มาแล้วจ้า โปรโมชั่นตามใจฉันนะคะ คอลลาเจนนะคะ แล้วก็แครนเบอร์รี่บิวซีนะคะ ซื้อ สองแถมหนึ่งนะคะ ใครสนใจก็รีบมาตำกันได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานเนาะ เพราะว่ามันช่วยเรื่องของผิวผมเล็บได้เยอะมากนะคะ แล้วก็แครนเบอร์ซีแครนเบอร์รี่นี่ช่วยในเรื่องของระบบปัสสาวะแล้วก็ antioxidant นะคะ เหมาะมากสำหรับผู้หญิง สามสิบ up อย่างเราๆนะคะ ก่อนเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็น vlog สั้นๆนะคะขวัญจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะคะ ของวันชาติปากีสถานนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าปากีสถานซินดาบัตนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกอีกเป็นชื่อหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะปากีสถาน Independence Day นะคะ ขวัญก็จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ อันนี้คือตอนกลางวันนะทุกคนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยขวัญไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะคะ คือแบบว่าเราไปทำธุระกันนะคะ ก็เลยแบบเออเห็นแบบคนออกมาเต็มท้องถนนทุกคน แล้ววันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ แล้วมันก็คือแบบคนเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยแบบเออนะ สักหน่อยนะคะ คือแบบถ่ายตั้งแต่แบบตอนไปยันตอนกลับเลยนะคะ คือบรรยากาศที่แบบทุกคนค่ะ ตรงนี้คือมอเตอร์เวย์นะคะ อิสลามบาดมอเตอร์เวย์นะคะ คือแบบเต็มไปด้วยรถนะคะ เต็มไปด้วยคนนะคะ ทั้งบนสะพาน ทั้งข้างถนนเอยสวนสาธารณะเอยนะคะ คือแล้วมันเขาไม่ทำงานกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็คือแบบคนก็คือแบบอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปวิดีโอเลยนะคะ คือแบบเยอะมากนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยสองปีที่ผ่านมาที่ขวัญอยู่ปากีนะคะ ขวัญไม่ออกมาแบบนี้นะทุกคนค่ะ ไม่ออกมาเลยนะคะ แล้วพอปีนี้นะต้องไปทำธุระก็เลยได้ออกมาแล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ คือแบบทั้งเสียงแตรเสียงรถคือแบบเปิดเสียงมาได้เลยทุกคนค่ะ เสียงดังมากนะคะ ก็เลยต้องปิดเสียงก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ นี่ทุกคนค่ะบรรยากาศคือแบบ เออเย็นตอนเย็นนะทุกคนค่ะ ตอนเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ คือแบบแสงไฟแสงสีแสงดูดูดูรถฝั่งโน้นทุกคนค่ะ ดูรถฝั่งนึง อีกฝั่งนึงนะคือแบบรถติดยาวมากนะคะขวัญไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนกันนะคะ เออเขาก็ไปกันเรื่อยๆทุกคนค่ะ ไปแล้วก็แบบจอดกันเงี้ย คือยาวแบบ โอ้โหทุกคนยาวจนถึงราวัลปินดี้เลยนะ จริงๆ คือยาวมากอะรถติดอะแต่ฝั่งขาที่ขวัญกลับอะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าขาเข้าขาไปข้างในอะคือแบบโอ้โห ติดยาวเลยนะคะ เออ ดูดิ คือแบบ <laughs> ทุกคนค่ะ คนเยอะมากนะคะ นี่แหละวันชาติปากีสถานเนาะเขาก็จะไปกันแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะตอนเที่ยงคืนนะคะ ของวันที่สิบสามเนาะ คนจะออกมากันเยอะมากนะคะ เพื่อเขามารอนะคะ ว่าเออเที่ยงคืนปุ๊บเขาก็จะแบบว่าจุดพลุอะไรกันอะไรเงี้ยฉลองกันอะไรเงี้ยเออเออวันชาติปากีสถานเออได้เป็นอิสระแล้วนะ ครบเจ็ดสิบห้าปีปีนี้นะทุกคนค่ะ เออนะเห็นไหมคือแบบมอเตอร์ไซค์เอยรถยนต์เอยทุกคนค่ะ คือแบบถือธงกันแบบหือคือแบบภูมิใจมากประเทศฉันได้เป็นอิสระแล้วอะไรเงี้ย เออทุกคนคือบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ขวัญก็แบบเออ เอากล้องขึ้นมาถ่ายสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เออเขาติดฟงติดไฟทุกคนค่ะตึกนี่แบบคือสวยอะ่ะ จริงๆแล้วสวยมากนะคะ ติดไฟ ดูดิ คือบรรยากาศนี่แบบเต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็แบบแสงไฟนะคะ เต็มท้องถนนไปหมดนะคะ ทุกคนค่ะคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะ พามาดูบรรยากาศวันชาติปากีสถานเนาะแล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังอยากจะชมคลิปวิดีโอแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขวัญจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสามีกลมและสวัสดีจ้า